สวัสดีครับ พบกับช่องลุงต้อม channel นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาแอบดูไอ้พวกจอมซนว่ามันทำอะไรกันครับ บรรยากาศยามเย็นครับ เพิ่งถมที่ครับ บรรยากาศตอนเย็น ร่มเย็นดีครับ ฮะ ทำอะไรกัน เอ้า เอ้า เฮ็ดหยังกันนี่ ฮะ ฮะ จักหน่อยกลับบ้านไปหากินข้าว นี่ เว้าเรื่องกินข้าวนี่ กระดิกกระดิกก็ ฮะ พี่เฮ็ดหยัง บ่ถืกเลขบ่ เซ็งบ่ <laughs> กินหยังนี่ เดี๋ยวตายนี่ อะหยังนะ กระดูกเปล่าวะ อ๋อ เปลือกไม้ครับ สงสัยคาบมาจากในป่านี่ ไปละ มันไปละ เฮ็ดหยังนี่ ขาวเฮา นั่งเฮ็ดหยังนี่ อย่าว่าได้ว่าท้องนะ ท้องอีกบ่นี่ ฮะ อีหยัง อีหยัง เออ อะไร ไปกลับบ้านหากินข้าวปะ ไป เฮ้ย ต้นนี้มันเหี่ยนหยังนี่ จักหน่อยตายอีก อ๋อ เปลือกไม้ เปลือกไม้ นึกว่าคาบหยัง ไป กลับบ้าน หากินข้าว มือมา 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 เออ มือมา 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 เออ หัก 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 เออ ไป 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 ตัวนี้ฮู้จักความครับ ตัวนี้ พวกนี้นี่มันมึน ไป ไปเข้าบ้านไป กินหยังอีกอันนี้ ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายเด้ บ๊ายบาย เออ บรรยากาศดีแฮง